รัฐสภา
<laughs> มั่นใจ <laughs> เอาเทื่อหนึ่งแล้วไดมั่นใจบ่
<laughs> สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับช่อง PANY Channel อีกแล้วเด้อวันนี้ค่ะ <laughs> หนูจะมาสู่ฟังวันนี้หันอยู่เถียงนาคือเก่านั่นแหละจ้าบอนเก่ามันห่มดีมันมันสบายอยู่เถียงนาถ่ายคลิปแล้วเราก็นอนต่อ <laughs> มื้อนี้นอนด้วยความที่สองสามมื้อนี้สองสามมื้อนี้เฮ็ดคลิปไปหนูก็แบบโซพาวเวอร์นะ <laughs> ว่าโซพาวเวอร์บอกเอ้ยดูนี่ อ่านภาษาไทยเป็นอ่านเป็นแต่เขียนบ่ได้ซื่อๆเป็นว่าแต่ละเทื่อหนูว่าหนูอ่านเป็นหนูอ่านเป็นหนูเว้าหลายเทื่อหลายแต่กล้องก็แบบอื้อมันใส่เด้คือมักเว้าแท้ว่าอ่านเป็นเบื้องเดี๋ยวก็ที่สุดที่สุดที่สุดอุ๊ยสิทดสอบสิทดสอบว่าเบิ้งอ่านเป็นส่ำใดตากล้องว่าเจ้าเจ้ามักเว้าหลายว่าเจ้าอ่านเป็นเดี๋ยวข้อยสิทดสอบความรู้เจ้าว่าเจ้าสิอ่านเป็นได้ส่ำใดเพิ่นว่าเด้หนูก็เอ้ยมาโลดได้เบิดลองเบิ่ง <laughs> อ่านเป็นมั่นใจว่าอ่านเป็นเพิ่นก็ว่าโอเคข้อยสิหาคำศัพท์มาให้เจ้าอ่านเด้อแต่หนูบ่ฮู้ว่าเพิ่นหาคำศัพท์หยังมาเด้หนูยังบ่เห็นปานนี้แล้วหนูก็บ่แน่ใจว่าหนูสิอ่านได้บ่เริ่มเริ่มใจสั่นๆเออตากล้องก็อยู่ทางหลังเด้อจ้าเด้อนี่เดี๋ยวให้เพิ่นเอาเป็นผู้เอาคำศัพท์ขึ้นมาเองเลย
เอ่อสบายดีเด้อสบายดีเห็นบ่เห็นบ่อยู่ทางหลัง <laughs> พร้อมบ่
พร้อม
พร้อมส่ำจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยล้านพันเปอร์เซ็นต์มันหนูต้องอ่านได้แน่นอน
เออ คิดว่าตัวเองสิสิได้บ่
มีจักข้อ
มีสิบสามข้อ
ได้เบิดแค่เพราะว่าคนมันเก่งเกิน
เอ้ยมาคนเก่งๆมาเริ่มเดี๋ยวข้อยสิเริ่มคำถามที่หนึ่งเฮ้ยคำศัพท์เนาะแม่นบ่
<laughs> คำศัพท์
คำศัพท์ที่หนึ่ง
อืม
อ่ะอ่านว่าหยังเห็นบ่
เห็น อ่านว่าพฤหัสบดี
<laughs> ออกเสียงดีๆนี่
พฤหัส
<laughs> มันง่ายไปง่ายไปง่ายไปคำถามที่หนึ่ง
เออ หนูบอกแล้วว่าหนูได้ หนูได้ หนูบอกแล้ว
อ่ะคำถามที่สองมันง่ายไปบ่วะ
มา
คำถามที่สองเอ้ยคำศัพท์ที่สอง
หยังวะ
<laughs>
พฤษภาคม
คือง่ายแท้วะ
หนู หนูบอกแล้วว่าหนูไหน
ยากสำหรับข้อยได้เดะนี่ข้อยไปค้นใน Google มาบักได้หลาย
มาโลดมาโลด
อ่ะคำศัพท์ที่สามไปต่อบ่ได้ดอกตัวนี้น่ะ
พฤศจิกายน
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สามแล้วผ่านไปได้ได้ดี เสียงเอฟเฟกต์ <laughs> มีม้าในทุกคนหนูก็อยากถ่ายเห็นอยู่แต่หนูย้านม้าดีด
<laughs> เสียงหมา อ้าวคำถามที่สี่คำศัพท์ที่สี่อืมบ่ได้
อ่าอหย่างวะมกราคม <laughs> แม่นบ่
<laughs> เอ้ามันคือง่ายแท้วะ
มันง่ายมากมันจิบจอยมากเลยนะ
เดี๋ยว
มาเลยมาเลย
เออคำคำศัพท์ที่ห้าบ่ได้
เออ
บ่ได้ดอก
อ้าว
<laughs>
ตอนนี้เอียงวะอ่านได้แต่ทั้งข้างหน้าแม่นกด
<laughs>
ทั้งหลังแม่นคุมน่ะเอียงวะ
เออ สิใบ้ให้เด้อเป็นเป็นเดือนคือกัน
ตัวนี้ เอียงวะ
ข้อยต้องข้อยต้องจับเวลาดีบ่วะเวลามันหลายเกินไป
กรกฎ กรกฎ กรกฎ
บ่แม่นบ่แม่นกรกฎ
เอียงวะโอ้
<laughs>
เอียงก่อนพฤษภาคม
บ่แม่น
แม่นอ่ะ
บ่แม่นคันยอมแล้วบอก
พฤษภาคมก็บ่แม่น
คิดดีๆ
กรกฎาคม
<laughs>
กรกฎาคม
บ่ข้อยต้องจับเวลาข้อยว่า
เออ
อันหยังว่ามาจับเวลาวะ
ให้ทายแต่สองเทื่อซะสนะ
เออให้ว่าได้แต่สองเทื่อ
บ่ให้การสองเออ
ถ้ากายสองก็แสดงว่าโมฆะแสดงว่าสละสิทธิ์
อืมอุ้ยคนมันเก่งอะนะ
ถ้ากายสองเทื่อแสดงว่าบ่ได้เด้อบัดนี้
เก่งเกินกรรมการจะเจ็บหัวเลยหนูเก่งเกินไปกรรมการจะทำอย่างกับบัทึก
เกินเด้เกินเลเวลมาไปต่อคำศัพท์ที่หกอู้ง่ายอีหล่ะ
โอ้ยกุมภาพันธ์
ก็ก็ไวเกิน
กุมภาพันธ์ถึกบ่
มั่นใจ
มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์
เออถูกเอ้าคือง่ายแต่ผ่านไปหกคำถามไวแท้
เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ด
สิบสามหกเหลือเจ็ด
เหลือเจ็ดคำถาม
มันยังอันนี้มันน้ำจิ้มมันซื่อๆข้อยอ่อยเจ้าซื่อๆคำถามที่เจ็ดนี่
ธรรมชาติ
เจ้าก็สิบ่ฟ้องหยังพอดีบ่
คนมันเก่งก็บอกแล้วว่าคนมันเก่
เออ
งธรรมชาติ
<laughs> ข้อยกลายเป็นคนโง่เลย
ทุกคนแต่กล้องหนูมันหงึดเลยมันจิบจอยมาก
ข้อยกลายเป็นคนโง่ตอนนี้ข้อยคิดว่ายากสำหรับข้อยน่ะคำถาม
ธรรมะ
เอ้ายังบ่ทันบอกว่าคำศัพท์ที่แปดซ้ำ
มันเห็นเลยเด็ก
<laughs> ไวเกิน
โอ้ยหนูแบบหนูไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะหนูบอกแล้ว
ไปอ่ะผ่านไปแปดข้อยแนวนี้ข้อยเตรียมมาจักซาวยังดีข้อยอุตส่าห์ให้ Siri อ่านให้ฟัง นี่บ่ได้แน่นอนคำนี้นะ
ทำได้
อ่ะคำศัพท์ที่เก้า อย่าลืมว่าโอกาสสองเทื่อเท่านั้นเด้อบ่แม่นโอกาสหลายเทื่อเด้อโอกาสสองเทื่อ
อ่า รัฐสภา
<laughs> มั่นใจ <laughs> เอาเทื่อหนึ่งเท่าใดมั่นใจบ่
<laughs>
มั่นใจบ่ล่ะ
อิหยังวะ อันนี้เออ มันบ่ได้ตัว รัฐสภา
มั่นใจบ่ล่ะ <laughs> แม่น
อ่า มั่นใจ
รัฐสภา
รัฐสภา ถือบ่วะ
อืม จักข้อยบ่จักเป็นคนบ่รู้เอง แต่เหลือสี่คำถามเท่านั้น คือไวแท้ ตัวนี้แม่นหยังน้อข้อยคือลืมแล้วบัดนี้
แต่
อ่ะคำศัพท์ที่สิบข้อยลืมแล้วเด้อจักอ่านว่าหยัง
ศตวรรษ ถูกบ่
อ้าวบ่รู้ลืม
ศตวรรษ
แม่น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 
<laughs>
เอ้าคือง่ายแท้
เหลือเท่าไหร่จ้า
เหลือสามคำถาม เอ้ยเหลือสามคำศัพท์
แต่ก็งึดว่ามันคือง่ายแท้หนูบอกแล้วว่าหนูได้
เออว่ะ
หนูได้
จะคืออ่านแหละ
<laughs>
ข้อยใช้เวลาสองวัน ค้นคิดคำศัพท์นี่นะ
อืม หนูได้เลย หนูไม่ได้ล้อเล่นนะหนูได้อีหลีเลยทุกคน
เอาเท่าไหร่ล่ะสิบอ่ะไปต่อคำทับเอ้ยคำศัพท์ที่สิบเอ็ด คำศัพท์ที่สิบเอ็ด แม่นหยัง
เกษตรกร
มั่นใจ
มั่นใจ
<laughs> เอ้ยคำศัพท์ที่สิบสอง คำศัพท์ที่สิบสอง โอ้ยดมหัวกุดทางไร
เศรษฐศาสตร์
ฮะ
เศรษฐศาสตร์
มั่นใจมีโอกาสตอบสองเทื่อ
มั่นใจ มั่นใจ
มาหยังเกาะ
เศรษฐศาสตร์
แม่นแม่น เศรษฐศาสตร์มันคือง่ายแท้วะ
<laughs>
ขอให้กล้องเบิ่งได้บ่
มาแล้ว
นี่นะ
เอาจังไหนก็ขึ้นอยู่นี่อยู่ดี
เศรษฐศาสตร์ ให้เบิ่งโลดนะนี่จั่งสิว่าข้อยตั๋ว เอาบ่โฟกัส เอ้านี่ เศรษฐศาสตร์แม่นบ่ สิว่าเขียนบ่ถูกเดะนี่นะ นี่ เศรษฐศาสตร์ เอาคำถามสุดท้ายเออป่ะ ถ้าเจ้าไล่คำคำคำศัพท์นี่นะ เจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็สิเฮ็ด
ทุกคนฟังไว้เด้อตากล้องว่าว่าให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดทุกคนฟังไว้
หนึ่งอย่าง
เป็นพยานซอยหนู
คำศัพท์ที่สิบสามคำศัพท์สุดท้าย
นวัตกรรม
เอ้า
<laughs> <laughs> ทุกคน
เก ษตรกร <laughs> เกษตรกร <laughs> อ๋อปิดคลิปปิดคลิปปิดปิดคลิปปิดคลิป
เดี๋ยวหนูจะเล่าก่อน คือตอนนี้ตากล้องเอา บอตากล้อง เอาคำถามมาถามดูแต่ตากล้องก็บ่แน่ใจว่าเอาคำถามดู
<laughs> เอ้าข้อยก็ฟังในซีดีมาคือกัน
เด้อทุกคนตัดสินซอยหนูแล้วก็จื่อไว้พร้อมตากล้องว่าคำถามสุดท้ายถ้าหนูเว้าได้ตากล้องว่าให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดจื่อไว้ซอยกันเด้อ
แล้วก็บอกเรานำว่าเราอ่านถูกบ่
หนูอ่านถึกบ่อ้าวเหมือนให้หนู
เราสิออกเสียง เราออกเสียงถูกบ่ล่ะ
อ่าเด้อตัวนี้ก็คือมันใจ
<laughs>
<laughs> เริ่มบ่มั่นใจแล้วเราจะที่จริงนี่เออมีแต่ว่าตัวเองถืออ่ะทุกคนบอกหนูเลยเด้อว่าตากล้องเอาคำถามมาถามมันตากล้องเองก็เขียนถูกบ่แล้วหนูนี่ก็อ่านถูกบ่ตอนนี้
มีแต่ว่าถูก
เริ่มบ่มั่นใจแล้วต่างคนต่างเริ่มบ่มั่นใจแล้วอ่ะตอนนี้กะมีแต่ว่าบ่ให้อันซีเรียสหรืออิหยังเด้อเพราะว่าต่างคนต่างอยากลองความสามารถของกันและกันหั้นนะว่า ว่าหนูก็สิอ่านได้เต็มที่บ่แล้วตากล้องก็สิเขียนถูกบ่อิหยังจั่งซี้น่ะเด้ออ่ะก็ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกหนูแหน่เด้อว่าไผผิดผู้ใดถูกหรือว่าอ่านได้เบิดหรือจั่งใดก็บอกได้เด้อจ้ามื้อนี้ถ้ามีคำเว้าใดหรือว่าคำเขียนใดบ่ตรงบ่ถูกอิหยังก็ขอโทษขออภัยก่อนเด้อจักหน่อยสิว่าอุ๊ยบ่ได้มันบ่ถูกบ่หยังบ่เอาเด้อแบบนั้นนะหนูขอโทษไว้ก่อนเลยเด้อจ้าก็คือเก่าฝากติดตามฝากเอ็นดูหนูคือเก่าเด้อสำหรับมื้อนี้หนูกลับไปก่อนมื้อหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย